ชิบ จิตนิยมครับเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาครับผมชิบ จิตนิยมครับสมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มสื่อสารมวลชนเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่เราพูดคุยอภิปรายกันเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มีคนคนหนึ่งซึ่งทุ่มเทการทำงานเพื่อเด็กโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ อดีตท่านก็ต้องการที่จะเป็นสวครั้งนี้ด้วยแต่ว่าไม่ผ่านแต่ว่าก็ได้ฝากความ คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อเด็กมาด้วยนะครับผมจะขออ่านให้ฟังนะครับ ท่านผู้นี้บอกว่าผลการดำเนินงานของกองทุนสื่อที่ผ่านมา หลายกลุ่มเข้าถึงยากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นั้น ขอแล้วจะไม่ผ่านเนื่องจากให้นักวิชาการมาเป็นคณะกรรมการพิจารณาโดยดูแต่ว่าเขียนโครงการถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ ประเด็นที่สองก็คืออยากจะเสนอให้กองทุนนั้นควรจะปรับรูปแบบการสนับสนุนดังเช่นแยกกลุ่มชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสถาบันการศึกษากลุ่มผู้ผลิตสื่อและกลุ่มเด็กเป็นต้นแต่เมื่อกี้ได้ทราบจากผู้จัดการว่าครับว่าเรามีทั้งสี่กลุ่มด้วยกันนะครับ ประการต่อไปก็คือว่าควรทำงานเชิงรุก สนับสนุนคนทำสื่อน้ำดีที่เขาทำแล้วเพื่อให้เขาทำได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องรอให้วิ่งมาขอทุนทุกครั้งที่ต้องการทำสื่อจากกลุ่มจากกองทุนนะครับ แล้วก็กองทุนสื่อนั้นควรที่จะส่งเสริมและสนับสนุนสื่อเด็กมากกว่านี้เพราะผู้ผลิตสื่อเด็กส่วนใหญ่นั้นใช้ทุนตัวเองอย่างน้อยเข้าไปเป็นภาคีเครือข่ายหรือว่าทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับผู้ผลิตสื่ออย่างจริงจังได้ ข้อสุดท้ายครับผลงานของกลุ่มสื่อนั้นที่ผ่านมามองว่าใช้งบประมาณมากแต่ว่าการนำเสนอเผยแพร่นั้นอย่างน้อยหลายสื่อนั้นดีนะครับแต่ว่าไม่ได้รับการเผยแพร่ แต่แล้วก็สิ่งที่เผยแพร่ไปนั้นก็อาจจะมีผู้ชมมี viewer น้อยไปหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่าน สะท้อนออกมาแล้วก็ผมเองก็มีโอกาสเข้าไปอ่านรายละเอียดก็เห็นว่า รายการดีๆที่ทางกองทุนสื่อให้ทุนก็มีรายการดีเยอะนะครับที่มีเรตติ้งค่อนข้างดีเป็นล้านก็มีนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าบรรดาผลิตหรือว่า production house ที่ทุนจากสื่อกองทุนสื่อไปเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันเยอะนะครับบางคนได้แค่หลักแสนบางคนหลักล้านบางคนห้าล้านบางคนสิบล้านก็มีนะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นว่ายังมีบางอย่างที่อาจจะเป็นเส้นแบ่งสำหรับคนที่ทำสื่อเล็กๆอย่างกับสื่อเล็กเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ทำกันมาหลายสิบปีผมขอยกตัวอย่าง กลุ่มที่มีชื่อว่า กลุ่มต้นกล้าแผ่นดินเนี่ยนะครับทำรายการ Kids Station แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังที่จะพยายามยกเครื่อง ยกร่างพระราชบัญญัติองค์กรสื่อเพื่อเด็กและก็เยาวชนแห่งชาติประเทศไทยนะครับหรือว่ากองทุนสื่อสร้างสรรค์ สำหรับเด็กแห่งชาติประมาณนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่ากำลังอยู่ในระหว่างการยกร่างที่จะเสนอให้ทางเป็นพระราชบัญญัติด้วยนะครับก็ฝากเสนอครับว่าบางทีก็มีข้อคิดเห็นจากกลุ่มที่ทำงานสื่อเด็กเขาบอกว่า คนที่ทำคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถนัดเรื่องการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทางกองทุนสื่อเนี่ยอาจจะมีการตั้งทีมงานที่จะไปสอดส่องดูแลว่ารายการไหนที่มันเข้าท่าเข้าทาง อยากจะให้ช่วยสนับสนุนเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ทำสื่อถนัดทำคอนเทนต์จริงๆแต่ว่าไม่ถนัดเรื่องการตลาดเลยนะครับเราอาจจะมีองค์กรที่ช่วยสอดส่องดูแลว่าเอ๊ะรายการนี้น่าสนใจควรจะให้การสนับสนุนแทนที่จะให้คนที่ต้องการทำสื่อเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราโดยลำพังข้างเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดเรื่องนี้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทาง คนที่ทำสื่อมาหลายสิบปีทำสื่อเพื่อเด็กฝากฝังมานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบ